ครับ สวัสดีครับลูกค้า เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวตัว ball valve นะครับ 1PC ball valve คือตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่า 1PC Ball Valve Mounting Pad นะครับ ตัวนี้เป็น ball valve ของ Yamataki นะครับ Yamataki นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคมัน นะฮะ ลูกค้าดู spec sheet นะฮะ spec sheet นี่จะเป็นเทฟลอนคาร์บอนนะครับ350 องศา ลูกค้าสามารถใช้งานความร้อนได้ถึงอุณหภูมิ 350 องศา C นะครับ ทำไมก็ถึง ball valve เรียก ball valve mounting pad มันก็คือมีฐานนะครับ mounting เพื่อที่จะรองรับใส่หัวขับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pneumatic actuator หรือเป็น motor drive นะครับ เป็น electric เราก็สามารถ mounting ได้นะครับ สเปคของวาล์ว 1000 WOG นะครับ ทน pressure ได้ 1,000 PSI นะครับ W ก็ water oil gas นะครับ ตัวนี้ใช้กับงาน steam ได้ด้วยนะครับผม แต่ถ้าใช้กับงาน steam เนี่ยนะครับ เราต้องต่อ support อีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับ support อีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้เราไม่ต้องต่อ support นะครับ เพราะลูกค้าไม่ต้องการให้ต่อ support นะครับ อาจจะเอาไปใช้กับงานน้ำร้อนนะครับ หรืองานธรรมดาปกตินะครับ ร่างกระทัดรัดนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ supply นะครับ ใช้ Air Supply อยู่ที่ 2 บาร์เท่านั้นนะครับ หรือ 1.5 บาร์ก็สามารถสั่ง on off ได้แล้ว เพราะหัวนี่ค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ หัวเราใช้เป็นหัว GT นะครับ GT 52 นะครับ เป็น Double Acting นะครับ Double Acting นะครับ หัวตัวนี้นี่จะมีแรงบิดค่อนข้างสูง นะครับ สามารถไปนั่งกับ Butterfly Valve ไซส์นิ้วครึ่ง 2 นิ้วได้สบายๆเลย นะครับผม นะครับ อันนี้เราใส่ mounting กับ ball valve 1 PC นะครับ ชิ้นนะครับ ครับ ลูกค้าครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ product เรารับประกัน 1 ปี แล้วก็ ดูแลซ่อมให้ฟรีตลอดอายุการใช้งานครับลูกค้านะครับ ball valve 3 piece ตัวนี้นะครับ เราสามารถถอดน็อตนะครับ เปลี่ยน seat ได้นะครับ ก่อนระยะเวลา 1 ปีเนี่ยเราเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าเกิด ชำรุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิน 1 ปีขึ้นไปเนี่ยเราดูแลซ่อมฟรีตลอดอายุการใช้งานนี่ลูกค้าจะเสียค่า part นิดหน่อยนะครับ ในการ ซ่อมบำรุงนะครับ นี้ผมจ่ายจาก product จริงให้ลูกค้าดูเลยนะครับพอดีมีลูกค้าสอบถามมานะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับที่ให้ความสนใจ บริษัทเรานะครับ SMD Engineering นะครับ ผู้นำเข้าวาล์วอุตสาหกรรมนะครับ วาล์ว industry โดยตรงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ